รสขมแห่งซาตานเราจะมาลองเต่าบินกันครั้งแรกนะครับผมจัดไปเลยดีกว่าไม่พร่ำพรรณนานะ ดูซิว่าจะป่าไหมหรือเปล่านะเฮ้ยมี specialty ด้วยนะ เนี่ย วิสกี้แล้วมีอะไรอีกอันนี้หมดเฮ้ยมีให้เลือกเยอะนะ มันมีหลายตู้แล้วเมนูมันไม่เหมือนกันนะพวก specialty เนี่ย นี่แกโนเย็น มันเป็น single origin ฮอนดูรัสด้วยนะ taste note ก็ประมาณ สไตล์ไหนอะเพิ่มช็อตแล้วกันหนึ่งช็อตด้วย สไตล์ฮอนดูรัสก็น่าจะมีวานิลานะไม่รับหลอด ฝาโอเคซื้อเลย115 บาทเลยนะ ฮอนดูรัส ดูซิเป็นยังไง สแกนจ่าย เอ๊ะอันนี้เงินสดเลย เงินสด นี่เลย กาแฟแก้วละ115 บาทดูซิจะเป็นอย่างไร ฮอนดูรัสปกติฮอนดูรัสก็ราคาแพงอยู่แล้วนะ115 บาทก็ถือว่าถูกมากสำหรับ Specialty Coffee ครับผม อ๋อนี่เรียบร้อย ฮอนดูรัส สะสมแต้ม ก็เสิร์ฟด้วย slow bar แท้ true นะ114 15 วิ โอเคโอ้โห กินแก้วเดียวได้ดาวไป5เลยนะเนี่ย รอให้ อ่ะเรามารอดูกัน นี่เขามีด้วยนี่ฮอนดูรัสอยู่ตรงไหนเออเจ๋งดีว่ะ เป็นแบบสไตล์ถ้าอย่างนี้ก็รู้เลยเป็นวิสกี้ aged นะก็เอาฮอนดูรัสไปบ่มในถังเหล้านั่นเองถังวิสกี้นะ115 บาท โอ้ไม่แพง เฮ้ยถ้าไปกินร้านโอกาสเท่าไหร่เนี่ย น่าจะแก้วละ300นะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว28 วินี่มัน slow bar จริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเขาบอกเนี่ยเขาใช้เครื่องเนี่ยนะ มีขั้นตอนให้ดูหมดเลยนะ4 วิแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วนี่มานี่นะ โอ้โห แดกซะ ดี ฮอนดูรัสที่เคยกินก็ประมาณนี้ ฮอนดูรัสไหม ฮอนดูรัสไหม
โอ้ยมันมีกลิ่นวิสกี้จริงๆนะ
อ้าว วิสกี้ aged ไงฮอนดูรัสแก้วละ115 บาทอิ่มเลยแก้วเบิ่ม
มีแบบน้ำตาลน้ำตาลด้วย
แน่นอนแน่นอนของเขาดีแล้วเขาใส่น้ำตาลหรือเปล่า <laughs> Specialty นะไว้มากินกันนะ แต่ละตู้ก็ไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่เขาเอากาแฟมาลงนะครับผม จบการรีวิวไปทั้งณบัด now นะ รสขมซาตานแดกซะ